สวัสดีครับ บ้านน็อคดาวน์ Channel ครับชี้เป้าซื้อบ้านครับหลังนี้ขายเร่งด่วนเลยลุงนัทบอกขายถูกขายถูกราคา 450,000 บาท ต่อรองได้อีกบอกลุงนัทมาบอกว่าดูคลิปมาจากกิตตินะครับบ้านทรงโมเดิร์นหน้ากว้าง7 เมตรครับ นะหน้ากว้าง7 เมตรลึก6 เมตรแล้วก็ห้องน้ำอีกครับ2 คูณ 3ยื่นไปข้างหลังนี่ครับ ก็ถือว่าพื้นที่นี่เยอะครับ ลองคูณดูครับท่านผู้ชม นะครับก็ เกือบ50 ตารางเมตรนะครับ แต่ขาย 450,000 บาทถามว่าทำไม อีกหลังหนึ่งเท่ากันแต่ขาย คือลดราคาอันนี้เยอะกว่าพื้นที่เยอะกว่าลดราคาแต่บอกก่อนว่าเป็นฝาไม้เฌอร่านะครับ คนซื้อเยอะนะฮะไม้เฌอร่าคนซื้อเยอะเพราะมันไม่ร้อนนะครับโดนฝนโดนน้ำได้ไม้เฌอร่า นะครับหลังนี้นะฮะ นี่ห้องน้ำยื่นมาอีกไหม2 เมตรครับ2 เมตร นะ2 คูณ 3 2เกือบ3อ่ะเอาเป็นว่า2เกือบ3นะฮะ เอาเป็นว่าหลังใหญ่นะครับมีหยดน้ำล้อมรอบนะท่านผู้ชมไม้เฌอร่า1ระเบียง1ห้องรับแขกแล้วก็2ห้องนอน1ห้องน้ำ แล้วก็มีห้อง พื้นที่หน้าห้องน้ำด้วย นะครับนี่ฮะบ้านเสาเสคานรอดจันทงจันทันทุกอย่างพื้นบ้านวงกบประตูหน้าต่าง ไม้เต็งครับ ไม้เต็งไม้เนื้อแข็งครับท่านผู้ชมส่วนขวาภายนอกไม้เฌอร่าฝาภายในและก็ฝ้าเพดานเป็นระแนงรูปตัววีเหมือนสมาร์ทบอร์ดนะครับสมาร์ทบอร์ดที่ก็ตีในห้องน้ำ ห้องน้ำใช้สมาร์ทบอร์ดตีเพื่อกันความชื้นนะครับรับรองว่าโดนน้ำได้ไม่เป็นไร นะครับ นี่ด้านหลังนะท่านผู้ชมหลังนี้ยังไม่มีเจ้าของนะโทรมาบอกว่าดูคลิปมาจากกิติลุงนัทบอกลดให้ ลดได้เท่าไหร่ใช้ความลูกอ้อนนะ ลุงนัทในใจอ่อนแน่นอนนะใช้ลูกอ้อนอ่ะ น่าขอนิดนึงขอนิดนึงลุงนัทให้แน่นอนอ่ะ ไม่ต้องกลัวใจดีเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ว่าใจดีครับลุงนัทเนี่ยโอเคนะฮะนี่คือบันไดทางขึ้นกว้างประมาณ1.20 เมตร นะครับสีไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวลุงนัทลงสีให้ใหม่ นะครับลูกค้าซื้อเสร็จไปส่งเสร็จลุงนัทจะขัดใหม่ลงสีใหม่ให้เรียบร้อยแบบสวยงามระบบไฟพร้อม นะครับท่านผู้ชมนี่ก็เรียกว่าระเบียงครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นรูปตัว L มานั่งนะฮะด้านหน้าก็ประมาณสัก2 เมตร กว่าๆด้านกลางก็ประมาณ3 เมตรนะไม่ถึงมานั่ง ประตูทางเข้าเป็นประตูบานสไลด์นะท่านผู้ชมนะฮะฝ้าเพดานใช้ระแนงรูปตัววีนะฮะตีนะครับนี่ก็ฝาติดตั้งไฟดาวกระจายให้4ดวงนะฮะก็เรียกหลอดไฟ LED ให้ประหยัดไฟเกินเบอร์5ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับฝาห้องนะก็ใช้ระแนงรูปตัววีระแนงรูปตัววีเนี่ยก็อยู่ในเกรดกลุ่มเดียวกับสมาร์ทบอร์ดที่ตีในห้องน้ำท่านผู้ชมโดนความชื้นได้ประตูทางเข้าเป็นประตูบานทึบห้องนอนนะห้องนอนที่1นะ ประตูบานทึบเป็นประตูบานสไลด์ออกไปทางด้านขวา นะเข้ามาถึงก็เจอห้องนอนหนึ่งห้องห้องนี้ไว้ให้ลูกหลานหรือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่านอนก็ได้นะ ใครมีพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะ ห้องเราห้องในเราก็นอนข้างในซะโอเคนะครับยกสูงคุยนอกรอบกับลุงนัทนะฮะระบบไฟนะท่านผู้ชมเรียบร้อยนะฮะติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ ระบบไฟปลั๊กไฟลุงนัทติดให้เรียบร้อยเลยท่านผู้ชมนะฮะ เราไปถึงก็ต่อสายเบนอย่างเดียวนะฮะต่อสายเบนเสร็จแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับโอเคนะครับ นะ ร่องน้ำก็มีนะฮะเพื่อนๆก็ไปขอบ้านเลขที่ได้นะไม่ต้องห่วงนะครับโอ้โห นะสุดยอดเลยครับนี่ประตูก้าวรับแขกนะผมสไลด์ออกแล้วซ้ายขวา นะครับท่านผู้ชมมีหมุนนิดนึงผมไม่ตัดนะโอ้โหหมุนแล้วผมไม่ตัดเมื่อกี้ผมควงไอ้กิมโบลืมมองครับไปมองหน้าช่างเขากำลังทำงานอยู่ครับท่านผู้ชมฝ้าเพดานเตเป็นรูปแปดเหลี่ยมแล้วตัดหัวมุมนะฮะ ตรงข้างในอีกเขาเรียกว่าลูกเล่นของเขาของช่าง ยอมรับเอาฝีมือก็ดีนะครับระบบไฟส่องซาลาเปาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่คือห้องรับแขกขนาด3 เมตร 50นะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นห้องนอนนะบานประตูสไลด์บานทึบเหมือนเดิมท่านผู้ชมพอเข้าไปก็เจอห้องนอนอีกห้องนะ3 เมตร 50นะครับท่านผู้ชมโอ้โหห้องใหญ่เลยครับท่านผู้ชมภายในใช้ระแนงรูปตัววีตีนะครับกั้นระหว่างห้องแล้วก็หน้าต่างเป็นบานสไลด์ฝ้าเพดานเป็นแปดเหลี่ยมระบบไฟติดตั้งไว้เรียบร้อยปลั๊กไฟอยู่ทั่วห้องเลยท่านผู้ชม <laughs> นี่ฮะบานประตูปิดแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่คือบานประตูอีกบานหนึ่งก่อนจะเจ้าห้องส้วมนี่ก็ต้องผ่านออกบานประตูตรงนี้ครับอาจจะวางตู้เย็นอาจจะวางเครื่องซักผ้าได้หมดท่านผู้ชมตรงนี้1 เมตร 50 คูณ 2 เมตรนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับนี่ระบบไฟติดตั้งไว้แล้วลุงนัททำมา เรียบร้อยแล้วนะครับนะซื้อไปเลยครับราคา 450,000 บาทถูกจริงๆนะครับลดราคาในห้องน้ำนะยังไม่ได้ปูกระเบื้องส่วนจะปูกันยังไงคุยนอกรอบกับลุงนัทนะครับบอกว่าดูคลิปมาจากกิตินะท่านผู้ชม อันนี้อาจจะมีกล้องกล่องแกว่งไปนิดนึงนะบอกว่าดูคลิปมาจากกิตินะครับท่านผู้ชมลุงนัทคุยได้คุยให้คุยคล่องนะครับพิกัดลุงนัทอยู่อยุธยานะครับอยู่ติดถนนสี่เลนถนนเส้นนี้ถนนบางปะหันปทุมธานีกว่างทรงข้ามปั๊มปตท.ออกมาไม่ถูกครับท่านผู้ชมให้นิดเดียวครับเบอร์ลุงนัทอยู่ใต้คลิปแล้วก็ขอพิกัดลุงนัทนะครับแล้วก็พิกัดลุงนัทเดี๋ยวส่งพิกัดให้เราจะได้ไม่ต้องหลงครับนะเบอร์ลุงนัทนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอและเบอร์กิติอยากสอบถามกิติถ้าลุงนัทไม่ลดให้นี่บอกเลยนะฮะบอกกิติเลยรับรองว่าลดให้แน่ๆถ้าดูผ่านช่องบ้านน็อคดาวน์ Channel โดยกิติครับวันนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ